ต่อมานะคะเด็กๆหยิบหนังสืออ่านเก่งพูดดีเล่มสีน้ำเงินเล่มนี้ขึ้นมานะคะอ่าและเด็กๆก็เปิดมาหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็จะเจอบทที่สิบ หอนำ หออ อาหนา มาดูรูปแรกนะคะ นออานา หอนออาหนา อ่า ต่อมาค่ะ มออามา หอมออาหมา มออีมี หอมออีหมี วออีวี หอวออีหวี อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างๆนี้กันนะคะ งออูงู ดออูดู หอนออูหนู งูดูหนู หอนออูหนู หอนออีหนี งออูงู หนูหนีงู งออูงู ดออูดู หอมออูหมู งูดูหมู หอมออูหมู หอนออีหนี งออูงู หมูหนีงู